สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบที่แปลกที่สุดในโลกนะคะ หลายๆคนเนี่ยนะคะ เมื่อได้ยินคำว่าทะเลสาบเนี่ย เราก็จะรู้จักกันแต่ทะเลสาบที่เป็นผืนน้ำนิ่งๆ ใช่ไหมคะ ตั้งอยู่กลางธรรมชาติสวยๆ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายคนอยากจะไปเที่ยว หรือบางคนเคยไปมาแล้วนะคะ เป็นสถานที่ที่สวยนะคะ แต่รับรองว่าวันนี้เนี่ยทะเลสาบที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยนะคะ เป็นทะเลสาบที่ทุกคนต้องร้องว้าวแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าทะเลสาบนะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ นอกจากจะแปลกแล้วเนี่ยนะคะ ยังเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ จะมีความแปลกนะคะ แล้วก็จะน่าติดตามชมขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าทะเลสาบที่เราจะพูดถึงวันนี้นะคะ ที่เป็นทะเลสาบที่แปลกที่สุดในโลกมีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ทะเลสาบแรกนะคะ ทะเลสาบนะคะฮิลลิเออร์นะคะ ที่รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียนะคะ ประเทศออสเตรเลีย สวยไหมคะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ เขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นทะเลสาบสีชมพูค่ะนะคะ เป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่ตั้งอยู่นะคะ บนเกาะขนาดใหญ่ ซึ่งประกอบไปด้วยเกาะเล็กเกาะน้อยประมาณ หนึ่งร้อยห้า เกาะ ตั้งอยู่ทางตะวันตกของประเทศออสเตรเลียนะคะ ถูกค้นพบครั้งแรกโดยกัปตันที่ชื่อแมทธิวนะคะ อ่า กัปตันแมทธิวเนี่ยนะคะ ค้นพบว่าทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยมีความยาวประมาณ หกร้อย เมตรนะคะ มีช่องขอบแคบๆที่ปกคลุมไปด้วยเนินทราย แล้วก็ต้นไม้ที่แยกทะเลสาบออกจากทะเลด้านในนะคะ ขอบของทะเลสาบเนี่ยถูกไปปกคลุมไปด้วยแผ่นเกลือสีขาวนะคะ แล้วก็นะคะ สีของน้ำในทะเลสาบเนี่ยจะมีสีเป็นสีชมพูนะคะ หวานเหมือนนมเย็นเลยนะคะ ทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยมีสีที่ถาวร แม้ว่าเราจะตักน้ำออกมานะคะ จากทะเลสาบนะคะ ไอความเป็นสีชมพูของน้ำเนี่ยมันก็จะไม่จางหายไปนะคะ ความเป็นสีชมพูของน้ำก็เกิดจากความเข้มข้นสูงของเกลือและแบคทีเรียนั่นเองนะคะ ทะเลสาบ ที่สองนะคะ คือทะเลสาบเนตรอนนะคะ ของสหนะคะ สาธารณรัฐนะคะ แทนซาเนียนะคะ ทะเลสาบเนตรอนนะคะ เรียกอีกชื่อนึงว่าเป็นทะเลสาบแห่งความตายนะคะ ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศนะคะ ลักษณะเนี่ยเป็นทะเลสาบน้ำเค็มขนาดใหญ่ค่ะ ในน้ำ นะคะ ในทะเลสาบเนี่ยจะมีสารและแร่ธาตุหลายชนิดไหลลงมารวมกัน และไอ้ที่เราเห็นเป็นสีแดงแบบนี้เนี่ยนะคะ เกิดจากการที่ น้ำนะคะ ระเหยอย่างรวดเร็วในช่วงฤดูแล้งค่ะ แบคทีเรียที่อยู่ในน้ำเนี่ยได้สังเคราะห์แสงเองจนเกิดเป็นสีแดงขึ้นมานั่นเองนะคะ อีกทั้งเนี่ยยังทำให้เกิดนะคะธาตุเนตรอนนะคะ ก็คือน้ำที่มีสภาพน้ำคล้ายหินปูนนะคะ มีค่าความเป็นด่างสูงถึง เก้าถึงสิบ นะคะ อ่า พี เอช นะคะของมันนะคะ ซึ่งใกล้เคียงกับแอมโมเนียที่มีฤทธิ์กัดกร่อนมากนะคะ เพราะฉะนั้นสัตว์ที่ตกลงเข้าไปเนี่ยนะคะ ก็จะโดนนะคะน้ำกัดกร่อนนะคะ แล้วก็ตายนะคะ ต่อไปทะเลสาบตัวที่สามนะคะ อ่า Jellyfish Lake นะคะ Jellyfish Lake เนี่ยตั้งอยู่ที่สาธารณรัฐปาเลานะคะ เขาบอกว่านะคะ เป็นหมู่เกาะนะคะในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ตั้งอยู่ทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ไปประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร สถานที่แห่งนี้เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของ อ่า นักท่องเที่ยวนะคะ ที่ชอบมาดำน้ำนะคะ แล้วก็ชมความอัศจรรย์ของธรรมชาติ อย่างเช่นพวก Jellyfish Lake เนี่ยนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นทะเลสาบแมงกะพรุนไร้พิษนั่นเองนะคะ หลายๆคนก็คงรู้ดีนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมงกะพรุนเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีพิษใช่ไหมคะ ที่ควรจะหนีห่างเวลาที่เราไปดำน้ำ แต่ที่ปาเลาเนี่ยนะคะ เราสามารถว่ายน้ำกับแมงกะพรุนได้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าลักษณะของแมงกะพรุนที่นี่เนี่ยนะคะ จะไม่มีพิษค่ะ ลักษณะเด่นของมันนะคะ จะเป็นตัวสีทองๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็สามารถเรืองแสงนะคะ เป็นสีชมพูม่วงมีขนาดเท่ากับลูกฟุตบอลนะคะ ทะเลสาบที่สี่ค่ะนะคะ ทะเลสาบนะคะ ลาเบรียฟิชนะคะ เป็นทะเลสาบยางมะตอยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ยางมะตอยตรงนี้นะคะ เป็นแหล่งกำเนิดยางมะตอยตามธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ อยู่ที่เมืองลาเบรียนะคะ สาธารณรัฐตรินิแดดนะคะ ทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยเป็นทะเลสาบที่ไม่มีน้ำนะจ๊ะ เป็นทะเลสาบที่เต็มไปด้วยยางมะตอยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ความ มีขนาดประมาณ สี่สิบ นะคะ เฮกเตอร์ แล้วก็มีความลึกประมาณ เจ็ดสิบห้า เมตรเลยนะคะ นักวิทยาศาสตร์นะคะเชื่อว่านะคะในส่วนของพื้นดินใต้ทะเลสาบ Fish Lake เนี่ยนะคะ มีรอยเลื่อนของแผ่นเปลือกโลก สองรอยมาบรรจบกัน แล้วก็ดันน้ำมันดิบที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาตามรอยแยกใต้ทะเลสาบนะคะ เมื่อน้ำมันดิบพวกนี้เนี่ยมันไปผสมเข้ากับเศษกรวดหินดินทราย เป็นเวลานานนับล้านล้านปีก็จะกลายเป็นยางมะตอยตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะนะคะ ทะเลสาบนะคะ Boiling Lake นะคะ อยู่ที่รัฐโดมินิกานะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าเป็นทะเลสาบเดือดนะคะ ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินะคะ มอนทรอยนะคะ ปิตอนรัฐนะคะ โดมินิกา มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลกเลยนะคะ สาเหตุที่เรียกว่าเป็นทะเลสาบเดือดก็เพราะว่าในบ่อเนี่ยจะมีไอเดือดผุดขึ้นมาตลอดเวลานะคะ อุณหภูมินะคะวัดได้สูงถึงประมาณ แปดสิบสองถึง เก้าสิบเอ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสเลยนะคะ ซึ่งเป็นอุณหภูมินะคะที่อยู่ริมทะเลสาบเท่านั้นนะคะ ส่วนตรงกลางบ่อเนี่ยนะคะ แน่นอนว่ายังไม่เคยมีใครนะคะ ไปวัดได้นะคะ คงจะร้อนมากๆนะคะ อ่า ตัวบ่อนะคะ ความกว้างของบ่อเนี่ยนะคะ ประมาณ หกสิบ เมตรค่ะ ความกว้างนะคะ ส่วนความลึกนะคะ ประมาณ ห้าสิบเก้า เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ คนที่ไปเที่ยวที่ทะเลสาบนะคะ เดือดตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็ต้องมีร่างกายที่พร้อมนะคะ เพราะว่าทะเลสาบตรงนี้เนี่ยตั้งอยู่ในป่าที่มีภูเขาและทางลาดชันนะคะ ต้องเดินทางเท้ามากกว่า สิบสาม กิโลเมตรนะคะ ต้องเตรียมร่างกายนะคะ เตรียมจิตใจให้พร้อมนะคะ ถึงจะได้ไปชมสถานที่สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับทะเลสาบที่แปลกที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้ว่ามีทะเลสาบแบบนี้อยู่ในโลกของเรานะคะ ถ้าใครอยากจะลองไปเที่ยวเนี่ยนะคะ ก็แนะนำให้หาข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมนะคะ แล้วก็ไปท่องโลกกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังของช่องเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย